สวัสดีค่ะ NancyHobby เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพามาเมืองเห็ดขอนเนาะ มื้อนี้เอาลูกชายมานำ ลูกชายสุดหล่อ นี่เนาะค่ะก่อนสิเข้าป่าลูกชาย มานำมื้อนี้ เพิ่นย่านบักเห็บ ก็ต้องเอายาหม่องมาทาเนาะค่ะ ทาไว้เพิ่น มันสิได้คิวๆ ซื้อยาหม่องมาไว้ทาขาลูกเวลาเข้าป่าโดยตรงจ้ะ ขอแขนนำลูก ทางนี้ ทางนั้นนะ นี่เนาะค่ะมาเมืองเห็ดขอนแต่ก็สิได้เห็ดเพิงอีกละมื้อนี้ ดอกก็บ่งามดอก เห็ดเพิงน้อย ดอกหนึ่งดอกนี้ ลากขึ้นแล้ว เบิ่งอีก เห็นบ่ เห็ดเพิงน้อยเนาะ ยังได้ดีอยู่ดอกนี่ โอ้ยนอนกะ อันดอกหนึ่งมันแม่นบ่ พาไปมึง ดอกหนึ่ง แม่นบ่ เห็ดขอนบ่มีวี่แววเลยค่ะ นั่นน่ะค่ะเห็ดเพิงอีกดอกหนึ่งเนาะเห็ดเพิงน้อย เห็นบ่ โอ้ยเฒ่าแล้วบ่เอาดอก เนี่ยจ้ะบรรยากาศป่าเนาะ ป่าสน ต้นคริสต์มาสนั่นเนาะ จักหาเห็ดจังไดพุ่นไปฮอดพุ่นลูกชายข่อย โอ้ก็สิบ่ได้แต่เห็ดเพิงน้อยอีกละบ่มื้อนี้ เห็ดเพิงน้อยเนาะ จักมันเห็ดอีหยังดอกนั่น โอ้ เห็ดไตเบี้ย ตั้งจะกอจะแก่อยู่ก็สิบ่แม่นสิได้แต่นี่บ่ เห็ดเผิ้งนี่บ่ ดอกนี่ก็ทรงเฒ่าอยู่ดอก ก็เอาก่อน เบิ่งค่ะ ทั้งพ้อเห็ด ทั้งพ้อกระดูกกวางเนาะ กวางมันตายในป่าเนี่ย หมาจอกก็มากินมัน มันก็เหลือแต่กระดูก นิก มาเบิ่งลูก เขากวางไหมนิก มีเขานำ
Nej, den skal vi da tage med hjem.
เอาไปให้หยังลูก
Hornene jo.
บ่ พุ้นน่ะ เห็ดดอกหนึ่งลูก ไปเก็บให้แม่นำ ก็เอาห้วนใส่กะต่าเธอน่ะนะ แต่เอาเห็ดมาใส่กะต่านำแม่ เออ เออ ที่เขาอยู่แห่นตัวนั่นน่ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเฒ่า อันนี้เห็นข้างทางดอกอันนี้ มันอันนี้บ่ได้ตั้งใจมาเก็บดอก มันเห็นอยู่ข้างทางเนาะ ก็สิมีดอกนี้ดอกเดียวละที่กินได้ ดอกอื่นก็สิเฒ่าโพดนั่นนะ เออ นี่ก็สิเฒ่าแล้ว เออ ดอกนี้ก็ยังงามอยู่ค่ะ ดอกนี้งามอยู่เนาะ ไปสองดอกนี่ อีกสองดอกนี่ สองสามดอกอยู่นี่นะ เนี่ย เนี่ยค่ะ นี่เนาะ ซุมนี้เพิ่นเฒ่าหมดแล้วเนาะ เอาแต่ซุมอ่อนๆ นี่ เอาละ